ประเด็นประเด็นรายการก่อนดีกว่าที่สำคัญสุด
ครับผมวันอาทิตย์นี้นะครับก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้พลาดรายการลายกนกยกสยามนะครับก็จะเป็นถือว่าเป็นท่านแรกปฐมฤกษ์ในชุด คนฟ้าลิขิต
ครับ
นะคนฟ้าลิขิตหลายท่านก็คงจะรู้จักแล้วโดยเฉพาะท่านที่เป็นแฟนรายการลายกนกมาแต่ดั้งเดิมก็คงจะรู้จักพี่หนุ่มเกรียงไกรกิติธเนศวรนะครับซึ่งเป็นคนที่มี
อืม ครับ
เอ่อมีมากกว่า sixth sense
อืม
ในเรื่องของเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่มีศรัทธาเป็นคนที่ ทำทุกอย่างนะครับ เพื่อการเชิดชูพระเกียรติยศขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
นะฮะเคยพาท่านผู้ชมไปตามรอยตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระพลาหทัยนเรศที่วัดนางพญาที่พิษณุโลกมาแล้วนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เคยพาท่านผู้ชมอีกชุดหนึ่งก็ตามรอยไปที่ วัดสัมปซิวจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนั้นก็จะมีพระพลาอีกพระพลาหนึ่งใช่ไหมฮะ
สองวัดแล้ว ครับ
อันนั้นเป็นพระพลาหรือวิหาร
พระพลาพี่
พระพลาใช่ไหม
เรียกพระพลา
อันนั้นเป็นพระพลา
ตำหนักตำหนัก
ตำหนักเออตำหนัก
อันนั้นเรียกตำหนัก
ตำหนักก็คือเอ่อพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรที่วัดนางพญาเนี่ยเป็นครอบครัวของท่าน
ครับ
นะฮะเป็นเป็นครอบครัวของท่านนะครับเป็นพระพระราชบิดาพระราชมารดาแล้วก็ พี่น้อง
อืมฮึ
ส่วนที่วัดสัมปซิวเนี่ยเป็นตำหนัก และ มีพระบรมรูปกับทหารขุนพล
ครับ
กับของท่านในสมัยประวัติศาสตร์นะครับ
เป็นเรื่องของเอ่อยุทธหัตถี
ใช่ นะครับแล้ว
ครับ
วันอาทิตย์นี้รายการลายกนกยกสยามก็ยังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ พี่หนุ่มเกรียงไกรเพราะว่ามีเรื่องของพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรนะฮะองค์แรกในจังหวัดนครนายก
ครับ
นะฮะ
คือคือพี่หนุ่มเนี่ย เขาเป็นคนที่ฟ้าลิขิตมาคือจากจากที่รู้จักมาแล้วประมวลได้นะพี่จนถึงตอนเนี้ยสามที่แล้วคือเราพอจะอนุมานได้ว่าเขาเนี่ย เป็นคนฟ้าลิขิตที่เหมือนกับมารับใช้หรือแบบต้องทำงานถวาย
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวร
อืม
ทั้งนามสกุลเขาเนี่ยนามสกุลเกรียงไกรกิติธเนศวร
อ่า
เนี่ย ซึ่งใช้สอสลาวอแหวนรอเรือ
ใช่เลยอ่ะสวนนั้นเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนกัน
อืม
แล้วก็แล้วก็เนี่ยฮะก็ทำทำงานแล้วก็จะมีเหตุให้ต้องไปสร้างพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรแต่ละที่แต่ละที่
ใช่
โดยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ละที่ไม่แต่ละที่เนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นคนเลือกที่จะไปนะ
อืม อ่า
มันจะมีเหตุให้ต้องเดินทางมีคนให้ ให้มาให้ไปช่วยเหลือแม้กระทั่งบางที่อ่ะ
อืม
มีคนสร้างอยู่แล้วหลายคนที่แบบอย่างที่วัดสัมปซิวก็มีคนพยายามสร้างถึงห้าท่าน
อืม อืม
แต่สุดท้ายก็ต้องมาตกที่พี่หนุ่ม
อืม
หรือแม้กระทั่งที่ เอ่อตอนลายกนกวันอาทิตย์เนี้ยที่วัดมณีวงศ์เนี่ยมีคนหนึ่งที่คือจะสร้างอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็มีเหตุให้ต้อง
ใช่
มีเหตุให้ต้องเอ่อไม่สามารถทำได้
เออ ก็เลยกลายมาเป็นพี่หนุ่มอีกทีหนึ่ง
จนได้ เออก็เลย
โอ้ตอนนี้ทักกันเข้ามาเยอะเลยนะฮะ
แต่ทีนี้
คุณเจริญขวัญนะสวัสดีครับคุณแตงคุณแตงจากอังกฤษนะครับคุณศักดานะครับคุณนิพงษ์ใช่ไหมคุณนิ
ครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาคือวัดเอ่อลายกนกยกสยามอาทิตย์เนี้ยมันพิเศษกว่าตอนอื่นเพราะตอนอื่นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับแค่เฉพาะเรื่องราวของพี่หนุ่มคนฟ้าลิขิตคนเดียว
อืม
ที่ไปสร้างสมเด็จพระนเรศวรตามที่ต่างๆแต่ปรากฏว่าพอวันอาทิตย์เนี้ย มันดันมีความเชื่อมโยงกับคนฟ้าลิขิตอีกหนึ่งคนอีก
อืม
ที่วัดมณีวงศ์
เออเป็นพระ
เป็นพระ
เป็นพระ
ใช่ เป็นพระที่ที่ก็มีนิมิตมากมายเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวของพญานาค
ใช่
คือคือมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
อืม
ใช่ไหมพี่เพราะว่า
อืม
สำหรับพระรูปนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวมันเกิดขึ้นซ้ำๆและเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับพญานาคเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม ครั้งภายในวัด
อืม
จนทำให้จนทำให้ท่านเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่า เออหรือว่าพื้นที่แห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับพญานาค
ใช่ใช่นะฮะ
และเรื่องราวทีนี้ก็เลยทีนี้เรื่องราวก็เลยพันกันเลยเพราะว่าทั้งพี่หนุ่มมีเรื่องราวของพระนเรศวรเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม
ส่วนพระรูปนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ พระพญานาค
อ่า
และสองอย่างมารวมกัน
ใช่แต่คนที่คนที่นิมิตคือคนที่ฝันเนี่ยนะฮะก็เป็นเป็นพระอาจารย์นะฮะเป็นพระ
เป็นพระ
เป็นพระฝันฝันเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรและความฝันเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะถ้าเราฝัน ถ้าเราฝันด้วยเรื่องราวอะไรก็ตามแต่เรื่องราวหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ ไม่เป็นไรถ้าเราฝันคนเดียวตื่นเช้าขึ้นมาเออในฝันอาจจะแปลกดีหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดณอีกสองวันต่อมาเราเจออีกคนหนึ่ง
ครับ
และคนนั้นเนี่ยฝันเหมือนกับเรา
แบบเดียวกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่เนื้อเรื่องเหมือนกันเลยนะครับทีนี้มันเรื่องแปลกแล้ว
ครับ
ใช่ไหมความฝันเนี่ย จะเหมือนกันสองคน ซึ่งอยู่กันคนละจังหวัดเลยแล้วเนื้อหาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ และเป็นเนื้อหาที่ไม่ธรรมดาเพราะเกี่ยวเนื่องกับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ถือว่าแปลก
แปลก
ถือว่าแปลกตอนแรกเนี่ยเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรที่วัดแห่งนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพี่หนุ่ม
อืม
นะแต่มันเริ่มต้นจุติขึ้นครั้งแรกกับพระฝันแล้วก็ฆราวาสฝันฆราวาสจากกรุงเทพฝันแล้วก็เลยดึงพี่หนุ่มเข้ามาร่วมด้วยใช่ไหมเพราะว่าพี่หนุ่มก็บังเอิญเป็นคนนครนายก
ครับ อืม
นะฮะเป็นคนนครนายกแล้วพอถึงจุดที่พระ ฝันถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยจะสร้างพระบรมรูปก็เลยนึกถึงคุณเกรียงไกรนึกถึงพี่หนุ่มเพราะพี่หนุ่มเคยไปสร้างมาแล้วที่พระพลาที่วัดนางพญานี่แหละก็เลยดึงพี่หนุ่มเข้ามานี่ก่อนจะไปถึงเรื่องพญานาคเป็นเรื่องขององค์สมเด็จพระนเรศวรก่อน
ครับ อาทิตย์นี้
ส่วนเรื่องพญานาคเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัด
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดกับพระอาจารย์ท่านนี้นะฮะอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับพี่หนุ่มโดยตรง
อืม
นะแต่พี่หนุ่มเนี่ยในเมื่อไปสร้างองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วเนี่ยก็เลย
ครับ
เอ่อทำให้ดึงให้พี่หนุ่มเนี่ยไปมีศรัทธาเกี่ยวกับองค์พญานาคไปด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะ เนื้อเรื่องนั้น ต้องบอกว่า มันเหลือเชื่อมาก
มันเหลือเชื่อ
มันเหลือเชื่อมากนะเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเนี่ย เอ่อจะบอกว่าทำให้วัดเนี่ยเป็นวัดที่ เอ่อเป็นจุดมุ่งหมายของชาวพุทธหลายท่าน ที่แห่แหนกันไปในทุกๆวัน ยิ่งถ้าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหคนมากมาย
อืม
นะฮะเกี่ยวกับพญานาคโดยที่ไม่ต้องไปที่จังหวัดริมแม่น้ำโขงเลย มาที่นี่เลย
คือตอนคือตอนนี้คนน่ะรู้จักวันนี้เริ่มรู้จักมากขึ้นจากโซเชียลจากภาพนิ่งต่างๆ
นะฮะ อ่า
แต่ว่าเชื่อว่าน้อยคนน่ะที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วมีที่มายังไง
อืมอืม
อืมอันเนี้ยคือคนอาจจะเห็นโอ้มีถ้ำพญานาค มีพญานาคมากมายหลายตนอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนไม่รู้ว่าแบบ
ใช่
โหเบื้องหลังที่มาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมีแขก
ใช่ เชิญครับ
แขกเข้ามาหน่อยครับก่อน
อย่ามาทำเป็นลับๆล่อๆจะเข้ามาก็เข้ามานะฮะ
มีแขกคนพิเศษเข้ามา เดี๋ยวผู้ชม
เออ
เอามาอยู่ข้างหลังนี่อ่ะนั่งนั่ง
อ่ะ
ให้ทายว่าใคร
ได้เหรอ
อ่ะ
ให้คุณผู้ชมทายว่าใคร
อ่ะเชิญแขกคนพิเศษก่อน
ให้คุณผู้ชมถ่ายว่าใครพอเห็นปุ๊บก็ปิดเลยนะฮะลากันสวัสดีเลยนะฮะ
เฮ้ยหายเลยเหลือหกร้อยกว่าคนเลย
โอ้โห
จากเมื่อกี้หมิว
นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมิวอุบลรัตน์นะฮะเถาน้อย
หรือหมิวติ๊งต้องหมิวอะไรนะ
ไม่ใช่
นี่
นี่อะไรหรอ
สุดยอดเลยนี่ก็คือเหรียญพญานาค
อ
เหรียญพืญานาคนะฮะ
ม
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูก็เดี๋ยววันนี้จะแจก ให้คุณผู้ชมดูก่อนยกยกให้หน่อยแบบอย่าให้หล่น เป็นเหรียญพญานาคอยากให้ติดตามไปจนจบไลฟ์นี้วันนี้จะแจก สามองค์ก่อน จากโดยตรงจากทางวัดมณีวงศ์นะครับ
อืม มีกติกาด้วยอ่ะพี่กนกขยับเข้ามาเข้ากล้องหน่อยค่ะ
มีมี
คืออยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยรายการลายกนกยกสยามวันอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้ามีสองตอนใช่ไหมหรือสาม
ครับ สองสองก่อน
หรือสี่
เบื้องต้นสองก่อน
สองตอน
เบื้องต้น
นะฮะ และท่านจะได้ล่วงรู้ความเป็นมาสำหรับสำหรับคนที่อาจจะไม่มีข้อมูลเรื่องของพญานาคเลยนะคือผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะฮะเคยได้ยินแต่ข่าวว่าโอเคที่คำชะโนดใช่ไหมฮะเรื่องพญานาคเอ่อเรื่องเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาเราก็ทราบแบบนี้นะฮะเราก็ทราบแต่เราเราแต่ว่าคนที่
เออสวย อืม
ไม่ได้รู้เรื่องพญานาคเลยนะฮะก็ไม่อยากให้พลาด ท่านติดตามตั้งแต่ตอนวันอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าแล้วท่านจะได้รู้นะฮะท่านจะได้รู้มากยิ่งขึ้นนอกจากเรื่องของพญานาคเรื่องของกษัตริย์คือพญานาคเขาก็มีกษัตริย์ของเขานะ
อืม
ค่ะ
มีกษัตริย์กี่องค์นะฮะ
อืมใช่
แล้วก็มีเรื่องแตกหน่อไปถึงเรื่องของเพชรพญานาคอีกโอ้โห